ในยุโรปในอเมริกา ในประเทศต่างๆที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมนั้นมีความเห็นอกเห็นใจมุสลิม และหันมาสนใจอิสลามจนกระทั่งว่าพวกเขาได้หลั่งไหลเข้ามาเข้ารับอิสลาม จำนวนมากมายวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งถึงวันเวลานี้ ด้วยการใช้ความรุนแรงนี้ไม่สามารถที่จะทำลายมุสลิมได้ ไม่สามารถที่จะทำลายมุสลิมได้แม้จะเข่นฆ่าแม้จะล้มตาย นะครับ เหลือวิธีการเดียวก็คือว่าการแทรกซึมทางวัฒนธรรมทางความคิด ทางพฤติกรรม จะทำอย่างไร ถ้าในอดีตที่ยังไม่มีเครื่องมือที่มีอะไรเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเขาใช้การศึกษาในการที่จะล้างสมองมุสลิมใช้ตำรับตำราใช้สื่อโทรทัศน์ต่างๆในการที่ จะปั่นหัวในการที่จะล้างมุสลิมหรือการในการที่จะปลูกวัฒนธรรมจอมปลอมเข้าไป ในหัวสมองในวิถีชีวิตของมุสลิม แต่เมื่อเทคโนโลยีนี้มันพัฒนาไป จะทำอย่างไรให้ คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นคนที่อัชบาบฮุมมุสตักบัลุลอุมมะ คนหนุ่มคนสาวเนี่ยคนหนุ่มคนสาวคือพวกเขาคือ อนาคตของประชาชาติเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำลายพวกเขาเหล่านี้เพราะ นะครับไม่ต้องสนใจรุ่นคนรุ่นอาจารย์รุ่นที่กำลังจะจากไปนะครับแต่คนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาเนี่ยทำอย่างไรให้คนพวกนี้ ให้พวกเธอทั้งหลายเนี่ย เป็นเยาวชนที่ถูกมอมเมา ที่หลงไหลกับสิ่งไร้สาระ แย่งเวลาของพวกเธอในการที่จะศึกษาในการที่จะสร้างนะครับความเข้มแข็ง ทางด้านสติปัญญาทางด้าน วิชาความรู้ทางด้านอะไรต่างๆที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับพวกเธอทำอย่างไร จะแย่งเยาวชนจะแย่งเวลาของเยาวชน จากการใช้เวลาในเรื่องที่มันเป็นสาระไปสู่สิ่งที่ไม่สาระ เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆก็ถูกผลิตออกมา แอปต่างๆที่พวกเธอรู้ดีกว่าอาจารย์ พวกเธอเชี่ยวชาญดีกว่าอาจารย์จึงถูกผลิตออกมา เวลาที่มุสลิมจะอ่านอัลกุรอาน ได้หายไป เวลาที่มุสลิมจะศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่มีสาระ ก็ถูกแย่งไป เวลาที่มุสลิมจะคิด จะทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เป็นเรื่องเป็นราวก็ถูกแย่งไป จนกระทั่งว่าหมดไม่เหลืออะไร มันเลวร้ายมาก แต่สิ่งที่คนมองไม่เห็นเนี่ย คือเทคโนโลยีเหล่านี้คือสิ่งที่เราถืออยู่เนี่ยที่ถืออยู่ในมือเนี่ย ที่มันทำลายเราที่มันซึมซับที่มันทำลาย ความอะไรครับบุคลิกภาพของความเป็นมุสลิม แย่งเวลาของเราสิ่งเวลาที่มีค่าสำหรับเราในการที่ จะพัฒนาตนเองในการที่จะหล่อหลอมในการที่จะสร้าง ความแข็งแกร่ง ให้กับบุคลิกของเรา เวลาในการที่เราจะศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรต่างๆที่มันแทรกซึมเข้ามาผ่านทางนั้นซึ่งไม่อยากจะบอกว่ามันเลวร้ายขนาดไหน มันถูกบรรจุเข้ามา และนี่ถ้าหากว่าจะคิดดูดีๆแล้ว มันก็ไม่ต่างจากการที่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยติดยาเสพติดอีกคนคนหนึ่งไม่ได้ติดยาเสพติดแต่ติดสิ่งเหล่านี้ จิตวิญญาณของความเป็นมุสลิมเนี่ย ได้สูญหายไป ผู้คนในปัจจุบันเนี่ยรักความสบาย หลังจากเล่นโทรศัพท์แล้วก็คือนอน จึงไม่แปลก ที่มัสยิดจะว่างเปล่า ขอให้พวกเราได้ตระหนักในสิ่งนี้แล้วก็ ให้พวกเรา พยายามที่จะนะครับ ห่างไกลจากสิ่งที่ ไม่ดี ไม่งามต่างๆขอให้พวกเราพยายามที่จะ ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือใช้เทคโนโลยี ในทางที่เป็นประโยชน์ ในทางที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับพวกเราและก็ในทางที่จะสร้างคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเพื่อที่พวกเราจะได้เติบโตขึ้นมา เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความ เข้มแข็ง เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะพร้อมที่จะ เป็นผู้นำ ถ้าเป็นต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ที่พร้อมที่จะ ผลิดอกออกผลพร้อมที่จะให้ร่มเงากับคนอื่นๆนะครับในอนาคตอินชาอัลลอฮฺตะอาลา